นะรู้มือ
โดนหัวโดนอะไรเจ็บดัง
เจ็บดังอ่ะ หมัดแบบ
เออหมัดไม่หนักหมัดหัว
นี่หรอต่อยเอง
หืม
ต่อยเอง
โดนหน้าไม่แต่มันจริงวันนี้มัน
มันใช่ไหมเพราะมันมันทันกันนะ
มัน สูสีอ่ะ
ทันกันนะ
ที่ทันอ่ะที่เขาทันเพราะว่าเขาเขาชิงกติกาอะไรไงแล้ว แม่งทำอะไรไม่ค่อยได้เลยแม่ง
แล้วก็ไม่ค่อยเจอที่เป็นแบบมาแลกแข้งแบบเนี้ย
ใช่
น้อยนะส่วนใหญ่จะต่อยกับเราจะไม่ค่อย
ใช่เขาเขาเขาออกแบบต่อเนื่องเขามีจังหวะที่แบบ เขาประสบการณ์เขาดีอ่ะ
ยิงยิงพับใน
ใช่ครับเขารู้ผมดึงไงผมรอดึงอยู่แล้ว
เออแล้วแกเก่ามา
การเทสเสียงหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวไม่มา
ชิวบอกเขาร้อนมึงนะ
โอเคครับ ไปขอครับ ห้าสี่สาม
โอเค วันฉายอ่าแนะนำตัวมองกล้องครับ
ครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัวมองกล้อง
สวัสดีครับผมตะวันฉายพีเคครับ
โอเคต้องฉายอ่า
คำถามคำถามแรกได้เลยค่ะ
สามสองหนึ่ง
ได้
พร้อมแล้ว
ไม่มีใครถามสรุป
อ่ะ
มาพี่ถามมา
ยินดีด้วยครับกันวันนี้ได้รับชัยชนะ
ครับผมครับ
เป็นไงบ้างครับหลังเกมครับ
เออสนุกสนุกมากครับแต่ว่าพี่เขาต่อยกติกานี้มานานประสบการณ์พี่เขาเยอะครับเขาออกได้ดีครับมันมันสนุกมาก
วันนี้เกมเรียกว่ามันผิดคาดไหมครับไม่คิดว่ามันจะจบได้ขนาดนี้
ผิดคาดไหมมันก็ผมคิดว่าแล้วว่าสูสีแน่นอนเพราะว่าเพราะประสบการณ์พี่เขาต่อยคิกบ็อกซิ่งมาเยอะเราเพิ่ง ครั้งที่สอง <laughs> มันก็อย่างว่านะมันก็สนุกอะครับ
วันนี้หลังเกมนี่เราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ยกแรกตอนที่โดนเตะโดนโดนทางพี่โจเตะขาเป็นไงครับ
มันก็มันโดนอยู่แล้วมันก็มันก็ธรรมดาพี่ของมันโดนกันได้อะต่างคนต่างโดนเนาะ
แล้ว อืมแล้วยกที่สองตอนที่เราโดนหมัดเป็นไงหมัดพี่โจเป็นไง
ก็ต่อยอะไรไม่ได้ไม่ได้เมาอะไรแค่แบบซึมซึมแค่ซึมแล้วก็ฟื้นซึมร่างกายเราดีครับ
อ๋อ
เขาก็โดนเหมือนกันเขาก็ฟื้นเร็ว
อืม
ใช่ มันของมันโดนได้ครับธรรมดามันต้องโดนอยู่แล้ว
ถ้าเกิดให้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 การประเมินฮะสำหรับนักมวยที่ไม่ได้ชกสิบห้าเดือนเนี่ย การคิดว่าพี่โจเป็นไงครับ
สุดยอดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าครับ
อืมถ้ากลับมาชกถ้าถ้าพี่โจกลับมาชกอยู่ใน
ต่อยได้
อยู่ในได้ได้อย่างสบายๆเลยนะอืม
ได้ ได้ได้ครับ เขาเหมือนเขาออกกำลังกายตลอดเลย
อืมอืม
เพราะพี่เขาประสบการณ์เยอะ
มาพูดถึงนี่หลังจากจบไฟนี้นี่
อืม
ไฟหน้า
ครับ
ก็คงจะเป็นการที่ที่คาดการณ์กันนะที่คาดการณ์ใช่ไหม
น่าชอบ ครับน่าเป็นมวยไทยนะครับ
เจอพี่บอล
น่าใช่ครับ
อืมเราหลังจากนี้จะต้องทำการบ้านหรือว่าจะต้องมีการ เตรียมตัวอะไรสำหรับไปเจอพี่บอลไหมครับ
ก็คงต้องซ้อมเหมือนเดิมครับไม่ได้เตรียมตัวแล้วก็คงก็เหมือนปกติครับเพราะว่าผมต่อยใครผมก็ต่อซ้อมเต็มร้อยอยู่แล้ว
อืม ต่อยกับพี่โจเสร็จเนี่ยในไฟท์เนี่ยเราประเมินตัวเราเองแล้วเป็นไงครับพอที่มัน
ครับ
ใกล้เคียงกับตำแหน่งแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งได้หรือยังครับ
มันยังสู้เขาไม่ได้ แค่คิดว่าไม่นานหรอกคิดว่าเราฝึกไปเรื่อยครับผมผมดูจากการออกอาวุธผมผมอืดผม ผมไม่ชิน คือว่าประสบการณ์เราน้อยนี่ต้องพูดตรงๆว่าประสบการณ์เราน้อยครับก็เก็บไปเรื่อยมันไม่คล่องเหมือนกับต่อยมวยไทยเนาะ อย่างว่าผมไม่เผลอจับขาอะไรเงี้ยผมแบบมันไปแบบมวยไทยไปแล้ว
แล้วก็เทียบกับไฟท์ที่แล้วเนี่ย ในสไตล์แบบคิกบ็อกซิ่งอะนะ การรู้สึกว่า smooth ขึ้นไหมดีขึ้นไหม
เอาว่าไฟนี้ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าเพราะว่าคู่ต่อสู้เขาพี่โจเขา อาวุธเยอะกว่า
อืม
ก็หลังจากที่ต่อยไปแล้วนี่สภาพร่างกายเป็นไงครับวันนี้กันเหนื่อยไหม
ก็ยังปกติครับได้ครับก็แลกกันมันอ่ะเขาก็เดินคุยกันอยู่เมื่อกี้ก็เหนื่อยทั้งคู่เลยเหนื่อยเขาเขาเหนื่อยมากผมก็เหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย แลกกันครับ
หลังชกพี่โจว่าไงบ้างครับ
เขาเขายอมรับครับเขาบอกว่า สู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าผม <laughs> สู้ไม่ได้เลย อาจผมขนาดนี้
ก็ตอนนี้ครับก็มีแฟนมวยให้กำลังใจมาเยอะแล้วก็ชื่นชมว่าไฟนี้นี่ได้ชมแบบโอ้โหสนุกดุเดือดเกินคาดเลยอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆบ้างไหมครับกัน
เออขอบคุณแฟนคลับที่มาเชียร์ที่สนามเยอะมากแล้วก็แฟนคลับที่เชียร์หน้าจอขอบคุณมากๆครับ ไฟนี้ก็มัน ดูเดือดแต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วย
วันนี้ก็ยังไงก็ยินดีด้วยครับกับชัยชนะครั้งนี้ครับกันครับ
ขอบคุณมาก
ขอ
ผม
ครับ
อนุญาตนะครับ ขอถามว่าถ้าสมมติคือไฟต์นี้สามารถเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าจะสามารถเอาไปต่อยอดไปสู้กับชิงกิตได้ไหมครับผม
ก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยอาจไม่ถึงว่าไฟต์ต่อไปต่อยชิงกิจเลยเป็นไปไม่ได้ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยครับ
โอเค ขอให้โชคดี ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
น้ำไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวคือใครที่ต้องการกลับไปนั่งดูเดี๋ยวเดินให้ให้ไฟนำพาไปได้พาไปได้เลย
ครับ
ตามตามคุณไฟไปที่ที่นั่งได้เลยนะคะ อันนี้คู่เอกเหรอ
การ การบังกล้องเฮีย
หรือไม่ก็นั่งนั่งตรงนี้ก่อน
เวส
ครับมาดูไงเนี่ยมาเชียร์ครับ
ผมเชียร์ตั้งแต่ เพชรมรกตแล้ว
แทงเล
ดูอยู่ดูอยู่ครับ
แต่อยู่กับเพชรมรกตผมก็บอกผมเชียร์เพชรมรกต
<laughs> มานี่มาถ่ายรูปมา
เก่งไงรักเธอเราเอง
ไม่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 
อะไร
พูดอะไรหน่อยนะพี่โดน
อืม
เจ็บบ่อย พาไปโรงพยาบาลนะฮะ
แม็กสามเมตรวันนี้มาเชียร์ตะวันฉาย
ใช่มาเจอตะวันฉายแล้วผมชิงเข็มขัดให้ตะวันฉายเสร็จ
จัดไป
แล้วผมมาชิงเข็มขัดฝั่งพี่
ได้เลย
ก็ผมนะ
ได้เตรียมเตรียมขนพวกมาด้วย
หมดใจไปเลยพี่
มัดรวมมาเลย
หวานเจี๊ยบไหม
เทียบติดตามมาตลอดพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
พี่พี่ตะวันถังกับพี่รถฉายผมดูตลอด
ครับดูอยู่ดูอยู่ครับ ครับครับ
มันจะได้ยินไหม
ต้องนี้
มีใครสัมภาษณ์มั้ง
ไม่มี
จะได้กลับไปพักผ่อน ครอบครัวรออยู่
รอเต็มเลยพี่
ใช่เยอะไหม
ยาวเป็นนาน
ต่อ
แบมอยู่ไหมแบมกันยัง
เราเลยนะ
ยัง
มาเลยมาเลยมา ห้านาที ห้านาทีมี
พี่พี่พี่ถ่ายรูปดิถ่ายรูปกันดิ กูถ่ายกันทุกรอบกัน
โอเคโอเค พี่บอยมาไหมพี่บอยมาแล้วยัง พี่บอยเข้าแล้ว
บอยทักมา
ห้านาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแชร์แต่เห็นเมื่อเช้าแกเข้ามา
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่ได้เอาบัตรให้แกวะ
เอาผมเอาให้
เออ
ครับ
ติดระวังนะ ห้านาทีรู้เรื่อง เนื้อเนื้อเน้นเน้น ไม่มีน้ำ นะรู้มือ
โดนหัวโดนอะไรเจ็บดัง
เจ็บดังอ่ะ หมัด
เออหมัดไม่หนัก
นี่หรอไปเลย
อืม
ไปเลย
โดนได้ไม่แต่มันจริงอันนี้มัน
มันใช่ไหมเพราะมันมันทันกันนะ ทันกัน
ที่ทันอะที่เขาทันเพราะว่าเขาเขาชิงกติกาอะไรเงี้ย แม่งทำอะไรไม่ค่อยได้
ก็ไม่ค่อยเจอที่เป็นแบบมาแลกแข้งแบบแบบ
ใช่
น้อยนะส่วนใหญ่จะต่อยกับเราจะไม่ค่อย
ใช่เขาเขาเขาออกแบบต่อเนื่องเขามีจังหวะที่แบบ เขาประสบการณ์เขาดีอะ
ยิงยิงทำใน
ใช่ครับเขารู้ผมดึงไงผมรอดึงอยู่แล้ว
เออแล้วแกเก่ามา
การเทสเสียงใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวเป็น
ชิวบอกเขาร้อนมันนะ
ครับผม
โอเคครับ ขอครับ ห้าสี่สาม
โอเค วันฉาย
ครับ
เตรียมตัวมองกล้องครับ
แนะนำตัว
นะครับ
สวัสดีครับผมตะวันฉาย